สวัสดีครับผมมาพบกันนะครับผมลัคนาไหนจะมีโชคลาภนะครับ 16 เมษายน 2568 นะครับผมก็คลิปก่อนหน้านี้ก็บอกไปเรียบร้อยนะครับว่าเล็งอะไรไว้อยู่นะครับเล็งอะไรไว้อยู่ ลองฟังตามดูไอ้สิ่งที่ผมเผลอพูดอ่ะบางทีมันออกตลอดอ่ะ เบื่อตัวเองตรงนี้แหละนะครับอ่ะมาดูกันครับผมว่าในช่วงเวลาของวันที่ 16 เมษายนนะวันที่ 16 เมษาก็เป็นวันพุธใช่ไหมครับผมยังหยุดกันอยู่เปล่าเนี่ยยังหยุดกันอยู่เนาะ บางที่ก็ทำงานกันละ โอเคพุธที่ 16 เมษายนนะครับผมก็ไม่มีอะไรดาวย้ายตั้งแต่เมื่อวานละเพราะนั้นดาวจันทร์ก็อยู่ที่ราศีพิจิกนะครับดาวจันทร์อยู่ที่ราศีพิจิกนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปกระตุ้นลัคนาราศีพิจิกนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมมุติว่าเขาจะกระตุ้นอะไรยังไงเนี่ย เราต้องดูอะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็คือดูจันทร์กระตุ้นนะครับว่าจันทร์กระตุ้นอะไรเรือนอะไรใน12เรือนของเรานะครับสองดูเรื่องของดาวศุกร์ซิการเงินของคุณยังดีไหมนะครับสามดูเรื่องของดาวเกตซิว่าเราจะมีโชคลาภไหมนะครับแล้วก็ดู8เรื่องของการพนันขันต่อเรื่องของพวกสายมูพวกแบบว่าไอสิ่งที่ได้มาแบบอบายมุขอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้เนาะ3ดาวด้วยกัน4ดาวนะครับด้วยกันที่จะบ่งบอกถึงเรื่องราว ของพวกนี้นะครับในช่วงเวลาเนี้ย ถึงบอกว่าบางทีนะช่วงนี้สมมติเราบอกว่าดาวศุกร์คุณไม่ดีดาวศุกร์การเงินคุณไม่ดีแต่มันคือช่วงเวลานี้แต่วันนี้อาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะได้เงินอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับเอามาดูกันครับลัคนาราศีแรกคือลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวจันทร์ไปกระตุ้นอยู่ที่เรือนของตนุตัวเราเองเพราะฉะนั้นถามว่ามีโชคลาภไหมก็น่าจะมีโชคลาภนะครับน่าจะมีโชคลาภเนาะเพราะว่าจันทร์มากระตุ้นตัวเราดาวศุกร์ของคุณเองอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารมีเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็ ดาว05ก็อยู่ตรงข้ามผู้ใหญ่แก่ๆหรือเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถที่ไม่เคยเรียนมาอะไรเงี้ยเกตก็อยู่ตรงกัมมะการกระทำ8ก็อยู่ปุตตะเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภมีแค่ดาวอาทิตย์ที่เสียอยู่ในตอนนี้ก็คือ ดาวอาทิตย์เพิ่งย้ายเข้ามาสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกก็คือเหมือนกับการงานของคุณจะต้องมีอุปสรรคนะก็ไม่แปลกเนาะก็ไม่แปลกเพราะว่า ดาวเพิ่งจะย้ายวันที่14ย้ายเข้ามาก็ปิดงานอยู่ไง ก็เลยมีอุปสรรคก็ทำอะไรไม่ได้ถูกป่ะแต่มันก็จะยาวยิงยาวไปทั้งช่วงทั้งเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คนลัคนาราศีพิจิกเองอาจจะต้องระวังในเรื่องของการงานของคุณนิดหนึ่งว่างานของคุณมีอุปสรรคนะครับแต่ถือว่าวันนั้นถือว่าดีนะครับคนลัคนาราศี ธนูเนาะ ของคุณเองเราก็บอกว่าจันทร์ไปกระตุ้นเรือนวินาศแสดงว่าเรือนวันนี้อาจจะมีโชคลาภไหมอาจจะไม่มีโชคลาภก็ได้เนาะช่วงวันนี้อาจจะไม่มีโชคลาภก็ได้เนาะเพราะว่าดาวมันไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของวินาศเรานะครับมันเป็นวินาศเราอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลได้ไหมได้ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนได้ไหมมีเรื่องที่จะทะเลาะกับผู้ใหญ่ได้ไหมก็ต้องระวังอังคารเองก็อาจจะเป็นเรื่องของลมเป็นเรื่องของการเดินทางเป็นเรื่องของของแหลมของมีคมก็ต้องระวังนะครับในช่วงวันนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของวินาศก็ ถือว่าวันนี้ไม่ประสบความสำเร็จละกันอาจจะมีเรื่องอะไรที่จะต้องไปนู่นนี่นั่นนะครับแม้ว่า6จะเป็นพันธุเราก็ขวนขวายหาถูกไหมราหูอาจจะแบบขวนขวายหาการเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะครับดาวเกตไปอยู่สุภะคิดมากคิดเยอะโอ้ฉันคิดมากคิดเยอะฉันคิดว่าเลขอะไรจะออก สรุป ไม่ซื้อดีที่สุดอะไรอย่างนี้ป่ะ นะถือว่าไม่มีโชคลาภนะครับคนลัคนาต่อไปคือลัคนาราศีมังกรดาวจันทร์ไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลเลยเพราะฉะนั้นต้องมีโชคลาภเนาะดาวศุกร์เองอยู่สัจชะดาวราหูอยู่ตรงนี้ ดาวอังคารคือความกล้าความขยันแต่ดาวเกตอาจจะแบบว่าไปตกอยู่ในเรือนของมรณะซึ่งอาจจะแบบดีใหม่ๆแล้วก็เสื่อมสลายไปซึ่งเกตก็เพิ่งย้ายเพราะนั้นก็ขอให้เกตยังไม่ทำงานละกันเนาะแต่ถ้าเขาทำงานเขาก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของแม่เกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเป็นคนลัคนามังกรที่ช่วงนี้หาเงินแล้วเหนื่อย เนาะทุกคนก็หาเงินเหนื่อยแหละยิ่งเจอภาษีขึ้นขนาดนี้เดี๋ยวได้เหนื่อยกว่านี้เนาะโลกจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3กันแล้วนะครับนะเพราะนั้นก็ มีเงินก็ใช้จ่ายให้เป็นละกันนะครับตรงนี้บอกเลยว่าเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะเอาง่ายๆเลยแล้วก็ เราถึงจะต้องมาหาความหวังกันตรงนี้ใช่ป่ะ <laughs> แต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ความหวังสูงสุดของใครทุกคนเนาะเพราะว่ามันไม่ได้จะต้องถูกคุณทุกคนน่ะมันก็เป็นเหมือนอะไรที่แบบ เป็นความหวังของเราที่แบบอยากได้อยากได้อะไรเงี้ยแต่ว่าการทำงานมันก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคนทุกๆลัคนาเนาะเดี๋ยวดาวย้ายอะไรก็แบบว่าต้องดูแลเรื่องของการเงินดูแลเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของตัวเองด้วยคนลัคนาราศีมังกรเองเกตมาอยู่ในเรือนมรณะนะครับแล้วก็ย้ายย่อยเล็งเข้าไปหาเสาที่อยู่ในเรือนของ กระดุมพระก็ต้องระวังสุขภาพของแม่หรือไม่ก็ต้องระวังเรื่องกระดูกก็ได้เส้นเอ็นก็ได้หรือเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินนั่นเองนะครับแต่ในช่วงวันนี้มีโชคลาภนะครับผมผลลัคนาราศีกุมนะครับจันทร์เข้าอยู่ในเรือนของกรรมะการกระทำเกตก็ทับปัตตนิเนาะคู่ครองหุ้นส่วน6กับ8ก็ยังอยู่ในเรือนของกระดุมพระการเงินถือว่ามีโชคลาภนะครับผมคนลัคนาราศีมีนนะวันทั้งวันไม่ใช่ถูกแล้วนะครับลัคนาของคุณเนี่ยจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของสุภะนะแต่6กับ8ยังอยู่กับตัวคุณ อยู่ไป6ไปอยู่เดียวตัวคุณมันจะเป็นสุภะฉันได้ความสุขความเจริญแต่เกตอาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยอุปสรรคมาจากใครมาจากผู้หญิงที่มีอายุก็เป็นได้นะครับผมถือว่าวันนี้มีโชคลาภครับคนลัคนาราศีเมษเองเนาะดาวจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนมรณะเจ็บป่วย เจ็บป่วยนู่นนี่นั่นแล้ว 86 864การเจรจาการค้าขายการสื่อสารการเงินความรัก สายมูไม่ไหวเลยเนาะไม่ไหวเลยอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเกตก็มาเป็นปุตตะก็ไปเน้นเกตแต่ไม่แน่นะเกตอยู่ปุตตะแต่เล็งไปหาเสาเป็นบริวารซึ่งเสาเป็นว่าอาจจะได้เงินเยอะๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ดูแล้วยังไม่น่าได้หรอกนะครับคนลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยจันทร์อยู่ในเรือนของอะไรครับอยู่ในเรือนของปัตตานีไป เขาเรียกอะไรไปกระตุ้นคู่ครองและหุ้นส่วนมีเรื่องจะต้องคุยกับคู่ครองหุ้นส่วนทำนู่นทำนี่ต่างๆนานานะครับ68ตกอยู่ในเรือนลาภะก็มีลาภผลได้เป็นลาภเก่าๆลาภที่แบบเป็น60ก็คือเป็นลาภแบบไม่ได้เป็นเงินเดือนเป็นเหมือนกับพวกคอมมิชชั่นหรือเป็นเงินที่แบบว่าเฮ้ยไม่คิดว่าจะได้อะไรเงี้ยเกตอยู่พันธุฉันก็พยายามจะหาเลขในบ้านอยู่เนาะขุดแล้วขุดอีกถูแล้วถูอีกนะเพราะฉะนั้นถือว่าน่าจะมีโชคลาภคนลัคนาราศีเมถุนนะจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของอรินะครับผมอังคารคือความกล้าความขยันเกตคือเรื่องของเพื่อนคนรอบข้างนะ86ไปตกกรรมะพยายามที่จะหาเงินพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆนานาแต่ว่าวันนี้มันเป็นอริไงนะครับวันนี้มันอาจจะเป็นอริเข้าอริคุณจะทำนู่นอยากทำนี่มันก็แบบ รู้สึกมันยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการอะไรประมาณนี้นะครับคนลัคนากรกฎเองนะจันทร์ไปอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารนะครับแล้วก็ทำตีโกนเข้ามาแบบนี้ นะครับทำตีโกนเข้ามาแบบนี้ต้องมีตีโกนเนี่ยทำไปได้ต้องหลายหลายคนเลยนะเพราะว่าทุกคนมีตีโกนหมดนะครับแต่นี้เรามองที่มันเป็นปุตตะใช่ไหมปุตตะแล้ววิ่งไปสุภะสุภะแล้ววิ่งที่มาความขยันของตัวเองนะครับจะเอาเลขในเซตนี้ก็ได้เนาะแม่งโคตรเยอะเลยก๊กโจรก็มี36 368ก๊กเศรษฐีก็เป็น246เนาะเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าโอเคเป็นปุตตะเนาะเป็นบริวารก็ไปลองดูบริวารซิบริวารจะให้เลขอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยเราไปถามนกถามปลาถามหมาถามแมว ให้มันจับไพ่ให้หน่อย <laughs> ได้ไหมหรือถามลูกถามหลานถามหลานสิแก้วตาแก้วตาให้อะไรลุงแล้วแก้วตาก็บอกว่า ชูขึ้นมา1นิ้วนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์เนาะดาวจันทร์ตกอยู่ในเรือนของพันธุการขนขวายเรื่องบ้านนะครับเพราะนั้น ถามว่ามันมีเกณฑ์จะมีโชคลาภไหมขนขวายหาก็มีแหละ250เนาะแต่ดาวดูค่อนข้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ตัวเองเป็นเกตแล้วตัวเองเป็นเกตก็ใส่ชุดขาวๆหน่อยก็แล้วกันนะครับเผื่อความเป็นสีขาวๆจะให้โชคให้ลาภเรานะครับประมาณนี้นะ9นะจันทร์อยู่ในเรือนของพันธุการขนขวายหานะครับการขนขวายหามาแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาก็เป็นได้นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคมีเกณฑ์ละกันคนลัคนาราศี กันนะครับอยู่ในเรือนของสัจจะคนรอบข้าง68ตกปัตตนิเกตอยู่ในเรือนของวินาศก็คนรอบข้างก็อาจจะนำโชคมาให้เราฝากคนรอบข้างซื้อได้ไหมฝากเพื่อนฝากพี่น้องซื้ออะไรประมาณนี้นะครับได้อยู่กันต้องฝากใครอ่ะก็ฝากพิจิกนั่นแหละเนาะ ฝากใครกันก็ต้องไปฝากพิจิกไงเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่า พิจิก เราอยู่ในเรือนลาภะของเขาใช่ป่ะถ้าพิจิกเอาพิจิกตั้งปุ๊บลาภะคือใครลาภะคือเราเราเป็นลาภะอยู่ในเรือนของเขาใช่ป่ะส่วน เขาคือใครเขาเป็นสหัชชะให้เรา เพราะนั้น <laughs> เข้าใจเรือนป่ะเข้าใจความเกี่ยวดองของเรือนไหมสมมติกรกฎเนี่ยจะฝากใครซื้อ เราไปฝากสหัชชะใช่ป่ะ ฝากสหัชชะแต่ว่า ดาวไม่ได้เข้าที่ตัวเราไงถูกป่ะแต่คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยไอ้ราศีกันเนี่ยเขาฝากปุตตะก็คือฝากไอ้กรกฎซื้อใช่ป่ะสิงห์ก็มาฝากกรกฎซื้อเพราะว่ากรกฎเป็นปุตตะไอ้เป็นลาภะให้กับสิงห์ไง ใช้แบบนี้ก็ได้นะอ่ะลัคนาตุลลัคนาราศีสุดท้ายก็คือ อยู่ในเรือนของกระดุมพระนะครับจันทร์อยู่ในเรือนของกระดุมพระแต่ ถามว่าก็มีเกณฑ์มีโชคลาภไหมมันก็กระตุ้นกระดุมพระก็คือการเงินนะครับด้วยความกล้าด้วยความขยันอังคารอยู่ในเรือนของการกระทำดาวเกตอยู่ในเรือนของลาภผลเนาะแต่4 6 8ยังอยู่ในเรือน อริอุปสรรคอ่ะแต่เราอาจจะแบบว่าเฮ้ยฝ่าฟันอุปสรรคแล้วมีเกตที่อยู่ในลาภผลให้เราได้ลาภปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแต่จันทร์เข้ากระดุมพระก็แปลว่ามีมานิดหน่อยไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าจันทร์เป็นดาวสะสมเป็นดาวเล็กๆน้อยๆเข้ากระดุมพระมันก็คือมีเข้ามาแต่ไม่ได้เยอะแล้วดู6กับ4และ8อยู่เรือนอริอีกนะครับเพราะถือว่ามีแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับผมมาดูเวลาที่ออกเวลาที่ออกนั้นออก 15.26 จนถึงประมาณ 17.26 นั้นอยู่ในเรือนของราศีอะไรครับราศีสิงห์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาไล่กันใหม่วันทั้งวันของคนลัคนาราศีพิจิกนั้นตกอยู่ในเรือนตนุเวลาออกที่ ลาภะ กูไปฝากพิจิกซื้อดีกว่า <laughs> เนาะไอ้ไม่ใช่อยู่ที่กัมมะอยู่ที่กัมมะเนาะวันทั้งวันของคนลัคนาราศีพิจิกอยู่ในลัคนาแต่เวลาออกไปออกกัมมะการกระทำเนาะวันทั้งวันของคนลัคนาราศีอะไรครับ ธนูอยู่ในเรือนของวินาศแล้ววินาศที่ไหนวินาศที่สุภะวินาศที่สิ่งที่คิดที่หวังนะครับวันทั้งวันของคนลัคนามังกรอยู่ในเรือนของลาภะลาภะแต่เวลาออกมรณะนะ จะได้ลาภแล้วแต่เวลาออกดันไปตกมรณะใช่ป่ะ วันทั้งวันของคนลัคนาราศีกุมอยู่ในเรือนของกรรมะการกระทำแต่เวลาออกที่เรือนปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนแสดงว่าการกระทำที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองและหุ้นส่วนนะคนลัคนาราศีมีนวันทั้งวันของคนตกอยู่ในเรือนของสุภะความคิดความสุขความเจริญแต่เวลาออกความสุขความเจริญของคุณตกอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูดาววันทั้งวันของคนลัคนาราศีเมษอยู่ในเรือนของ มรณะใช่ไหมเวลาออกที่ปุตตะบริวารความเป็นมรณะมาออกซะงั้นมาออกจริงๆหรือไปออกที่บริวารเรานะครับคนลัคนาราศี พฤษภวันน้องของกูตกอยู่ในเรือนของปัตตนิเวลาออกอยู่ในเรือนของพันธุปัตตนิพันธุ ให้ปัตตนิวิ่งเข้ามาที่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับวันน้องวันของคนลัคนาราศีเมถุนตกอยู่ในเรือนของอลิอุปสรรคศัตรูแต่เวลาออกที่สหัชชะ อย่าไปฝากเพื่อนซื้อเนาะเวลาช่วงนั้นอาจจะมีการทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับคนรอบข้างได้นะครับวันน้องวันของคนลัคนาราศีกรกฎตกอยู่ในเรือนปุตตะบริวารแต่เวลาออกที่กระดุมพระการเงินถือว่าปุตตะเกี่ยวกับการเงินนะ วันน้องวันของคนลัคนาราศีสิงห์นั้นตกอยู่ในเรือนของตัวเองไม่ใช่ตกอยู่ในเรือนของพันธุการขวนขวายขวนขวายเพื่ออะไรเพื่อให้ได้มาที่ตัวเอง เพราะว่าทับลัคนาวันน้องวันของคนลัคนาราศีกันอยู่ในเรือนของสัจจะเพื่อนรอบข้างเวลาออกที่วินาศไม่ควรเชื่อเพื่อน <laughs> ถูกป่ะเพราะว่าตกที่สัจจะเวลาออกที่วินาศ ไม่น่าเชื่อเลย เนาะวันทั้งวันของคนลัคนาราศีตุลตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระการเงินเวลาออกที่ลาภะ ลาภะลาผลนะโอ้ย พลิกว่ะ <laughs> ใช่ไหมโอ้ยพลิกเลยอ่ะ นะเพราะฉะนั้นถ้ามีสองถูกก็ถือว่าลงทุนได้มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเนาะขายไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวเราซื้อใหม่เราได้ภาษีเยอะกว่าเดิมiPhone 10 อะไร iPhone 16 ราคา 18,000 เอ้ยกี่หมื่นแล้ว 80,000 เนาะ <laughs> นะอ่ะมาดูกันครับผมว่าไพ่จะบอกว่าอะไรบ้างเนาะไพ่ของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับได้เป็น The High Priestess เลข2นะครับดูด้วยแล้วกันดูแล้วกันเลข2 High Priestess นะครับคนลัคนาราศีธนูเนาะตกวินาศแต่ได้ Empress เลข4นะครับได้ Empress เลข4คนลัคนามังกรเนาะได้ลาภะโอ้ลาภะ อมรณะได้เป็น17นะ The Star ความหวังของฉันนะครับคนลัคนาราศี กุมนะครับราศีกุมได้อะไรเอ่ยได้1 The Magician นะครับกัมมะของคุณเนาะก็ Magician คนลัคนาราศีมีนนะสุภะคุณได้เป็น7ถ้วย มากอก3ตะกร้าปลาไม่ถูกนะครับคนลัคนาราศีเมษนะครับคุณได้มรณะมันก็ออกมาเป็น The Moon สิ่งที่คาดหวังอาจจะไม่ใช่นะครับ18เบอร์18 18 18 18นี้วะมีแต่หนึ่งเหรอ คนลัคนาราศีพฤษภนะครับไพ่ของคุณออกมาได้เป็น3เหรียญนะครับ3เหรียญนะครับคนลัคนาราศีเมถุนเป็นอรินะแต่ไพ่ออกมาเป็น3ถ้วย3มาแรงเว้ยคนลัคนากรกฎนะปุตตะบริวารนะครับแต่คุณได้ออกมาเป็น1เหรียญโอ้ยดีจังเนาะลัคนาราศีสิงห์เนาะพันธุเนาะแต่คุณออกมาได้เป็น99คาถาเหนื่อย คนลัคนาราศีกันสะชะใช่ไหมไพ่ได้ออกมาเป็น10คาถาเหนื่อยกับคนรอบข้างนะครับผมและไพ่ของคนลัคนาราศีตุลนะ ออกมาเป็น7ดาบ การขโมยการช่วงชิงโอกาสนะครับผมอ่ะไพ่ขององค์แม่จิมมี่นะจับมา2ใบ ใบแรกออกใบเนี้ย15 15 1นั่งเข้าท่าไหมเนี่ย หรือว่า15 19เปลี่ยนเป็น15กลับกัน5กับ9ตัวเดียวกันเนาะเดี๋ยวเวลาออกมาก็จะบอกอย่างเงี้ยโอ้ย5กับ9ตัวเดียวกันทำไมมึงไม่ซื้อ15ด้วยล่ะ เนาะ แต่ถ้าซื้อ15ก็มันออกแล้ว <laughs> เฮ้ยหรือไม่แน่วะมันออก3223แล้วมันก็จะออก51 15ไล่กลับมามึงออกอยู่แค่เนี้ย หัวจะปวดเนาะเอาไพ่อีกใบหนึ่งออก12 12 15 12 15ตัวเดียวกันมันเนี่ย กับหัวกับหาง ขอให้มีโชคลาภกันแล้วกันเนาะก็ สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ